ให้เรื่องกระจกเป็นงานของเรา SSG Glass ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ ทางร้านของเราเชี่ยวชาญเกี่ยวกับงานด้านกระจกตกแต่งภายในครบวงจร สินค้าของเราแบ่งออกเป็นสาม product product ที่ หนึ่ง งานกระจกตกแต่งผนัง งานกระจกเงา งานกระจกเคลือบสี งานกระจกแกะลาย product ที่ สอง งานอลูมิเนียมกั้นห้อง อลูมิเนียมหน้าบานตู้ product ที่ สาม งานเทมเปอร์กั้นห้องอาบน้ำ เทมเปอร์กั้นโชว์รูม ทางร้านของเรามีดีไซเนอร์ที่สามารถให้คำแนะนำและช่วยออกแบบสินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของทางร้าน สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ